สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นอ่าไม่ใช่ครับผมก็จะมาเล่นอ่า Call of Duty นะครับ <coughs> ในด่านต่อไปนะครับหลังจากที่เราอ่าเราเล่น stage นี้เรียบร้อยนะครับอันอันนี้เต stage นะครับเราเล่นอ่า stage นี้เรียบร้อยละให้ดูนะครับอันนี้ผ่านมาแล้วนะครับก็ stage นี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับนะครับแล้วก็ stage ต่อไปนะครับคือด่าน stage นี้ที่มีชื่อว่าแคนาดานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในแคนาดากันนะครับผมโอเคครับก็สำหรับด่านนี้นะครับทำให้ดูนะมีชื่อว่าอะไรนะเวทดัชอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมก็ไม่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนาะ Woo State Woo Street Wen Street อะไรสักอย่างนี่แหละครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในด่านนี้นะครับแล้วก็เราก็อาจจะเข้าไปเล่นนะครับว่าด่านนี้เป็นยังไงอะไรเราจะเข้าไปสนุกด้วยกันนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าไปเล่นเลยแล้วกันนะครับอ่าโอเคนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับ
I'm in!
นี่นะครับอันนี้เป็นด่านแคนาดาเนาะ
This is Roger Baker Zero calling Roger Baker six. Do you read me, Roger Baker six? Over.
We're pinned down. We have to call in the artillery.
ใช่ครับใช่ใช่
It's no use. All I'm getting is static.
นี่ก็จะเป็นการวิทยุ สื่อสารเนาะ
Well, you better keep trying if you want to get out of here alive.
ก็ตรง สิ่งที่เราทำนะครับเราต้องปกป้อง นะครับ
Roger Baker Zero to Roger Baker six.
นะครับ ต้องปกป้อง
Come in, Roger Baker six.
นะครับเราต้อง sniper นะครับ
There they are.
sniper เข้าไว้นะ
Germans on the second floor!
นี่นะครับพยายามอย่างรวดเร็วนะครับนี่นะครับ sniper นะยิงหัวนะครับแหมต้อง sniper นะครับอย่างรวดเร็วโอ้ยมันหลบนะครับมันหลบมันหลบโอ้โหหลบหลบนี่นะ
On the right!
ครับโอเค
Roger Baker six, do you read me?
อ่าพยายาม
Over.
sniper ให้มากที่สุดนะครับ
Come on, get that artillery in here!
ข้างล่างก็มีด้วย
No one's answering the radio.
เฮ้ยนี่นะพยายามทำคะแนนหน่อยปกป้องไอ้วิทยุสื่อสารเฮ้ยเอาละข้างล่างนะครับนี่นะครับเฮ้ยพยายาม sniper นะครับยิงให้ให้ครบนะครับนี่นะครับอย่าให้มันมีโอกาสวิทยุสื่อสารได้นะครับโอ้ยมีหลบด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องไวนะครับนี่นะครับต้องไวต้องไวอย่าให้มันทำลายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Incoming tank!
โอ้โห
There they are!
นี่นะครับข้างล่างมาอีกแล้วนี่นะครับข้างล่างมาข้างล่างมาข้างล่างเก็บกระสุนใช่ไหม
Hurry it up, Gunderman!
นี่นะครับ ใหม่นะครับ นี่นะครับ มาละมาละ ดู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 นะครับดูครับ นี่นะเราต้องกำจัดให้หมดนะครับ
Three seven four five. One Panzer, twenty
ห้านะ ครับ
infantry dug in. Danger close.
นี่นะครับโอ้มาเพียบเลย นี่เอาอีกเอาอีก นี่เอา มาเรื่อยๆนะครับ
On target.
โอ้ตาย โอ้โห เปลี่ยนปืนนะโอ้โหไม่ไหวแล้ว เยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน อันนี้ก็ sniper ได้นะไอเนี่ย นะครับนี่ โอ้ sniper ได้ไม่ต้องห่วงนะใช้แทนกระสุนได้ นี่โอเคเรียบร้อย นี่ ฝ่าเข้าไปนะครับ ฝ่าเข้าไป ฝ่าเข้าไปนี่นะโอ้ ไปฝ่าไปนะครับ โอ้ โอเค อย่างไวนะ นี่โดนหัว โอเค พยายามที่จะเก็บกระสุนให้มากที่สุดนะครับ มีไหมกระสุนกระสุนมี ไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรโอ้ทางนู้นก็มีนะครับ นี่อะไรระเบิด อ๋อมันได้แค่สี่มันเต็มแล้ว นี่โอเค โอเค ไปเราตามไปภารกิจ นะครับ โอเคนะครับ ตามเพื่อนไปนะครับโอเค ตรงนี้เป็นยังไง อ๋อให้เขาบอกให้ไปสู้ sniper หน่อย โอ้ตาย ไปไหนดีเนี่ย checkpoint โอ้โอเคโอเค ไหนไหน sniper ตรงไหน ไหนไหนทำอะไร ไปได้ไหม โอ้โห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  ซ่อนตัว พยายามนะครับพยายามไม่อย่าโอ้นี่ sniper อันนี้ sniper ได้ปืนกล sniper ป้าเขาให้นี่นะ ไฟไฟอุ้ย โอ้โหโอ้โห มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง โอ้นู่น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  เป็นคน sniper นะครับเนี่ยยิงได้ระยะไกลเดี๋ยวขอเล็งก่อนนะครับ เออตายตายห่า เอาใหม่เอาใหม่ พยายามไม่ใช้ sniper มากนะ ทำไงดีเนี่ย
Sniper on the second story.
มันรู้แล้วพี่ <laughs> snipe sniper รู้แล้ว โอเค เปลี่ยนกระสุนหน่อยนะครับ sniper ตรงนี้ก็ได้ ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ sniper นะครับประหยัดหน่อย นี่โอเค โอเค อืม นี่นี่โอเค ใช้ปืนกล sniper ก็ได้ โอเคตอนนี้ไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โหอย่ามาขัดขวางอย่ามาขัดขวาง ไม่โดนสักทีอะไม่โดนโดนไหมโดนโดนนะโอเคต้องเล็งดีๆนะครับว่า บางทีเออขี้เกียจ sniper sniper เอาได้ได้อยู่ โอ้เขาให้นะครับตรงนี้แต่ว่าก็เปลืองอยู่นะครับ นี่โอเค นี่โอเค เปลี่ยนปืนดีกว่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปไหนต่อ เก็บกระสุนเผื่อมีกระสุนอะไรเก็บ มีระเบิดระเบิด ไปทางไหนต่อดีนะครับ
This way.
This way this way this way ไป ทางไหนอะทางไหนพี่ โอเคนะครับ checkpoint ไปทางไหนต่อ ไปทางไหนพี่ มานี่ทางนี้ อ่าโอเคทางนี้น่าจะมา เรียกว่า
We got a man down there trying to set smoke on a German roadblock.
ตรงนี้ก็ไม่เดี๋ยวก็จะให้
Shoot the Hanomag gunner!
นี่นะครับตรงนี้ต้องไวๆนะครับเพราะว่าโอ้ยตายละ นี่นะครับ
Shoot the Hanomag gunner!
sniper นะครับ นี่โอเคต้องไวๆนะครับไวๆนี่นะครับต้องไวๆ นี่โอ้ยไม่ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนนะไม่เป็นไร ไม่โดนโอเค อ่าโอเคเฮ้ย
German rifleman on the right!
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มาต้องอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่นิ่งโอเคเฮ้ยอยู่นิ่งอยู่นิ่งไหม อยู่นิ่งไหม อยู่ไม่นิ่งนะครับโอเค ต้องปกป้องหน่อยโอเควิทยุสื่อสารเฮ้ยเฮ้ย หัวเขาให้โอเคหัวเขาให้หัวเขาให้อ้าว พลพลทหารสื่อสารโดนยิงก็คือ นี่แหละครับต้องให้ผ่านตรงนี้พยายาม sniper ให้มากที่สุดนะครับ ไม่ผ่านละไม่เป็นไร เอาไปใหม่ไปใหม่เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน ครับ
We've got a man down there trying to set smoke on a German roadblock.
ย่อๆหน่อ ยนะครับ สายย่อ นี่ โอ้โหเดี๋ยวนี้
Shoot the Hanomag gunner!
พวกเขาให้นะ พวกเขาให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว พวกเขาให้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับครับ มันมีโฆษณาเข้ามานะครับ Start Return เก็บ นี่นะฮะ
German rifleman on the right!
นี่ฮะ sniper โอ้มันหลบด้วยโอ้โหหลบ หลบอีกแล้ว ดูดูดูหลบหลบนี่นะฮะ หลบเหรอ หลบโอ้โห หลบนะครับตรงนี้ต้องให้แบบผ่านนะครับจะโดนยิงหรือเปล่า นี่ นี่เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
It's all clear!
ไปไหม
Fletcher!
โอเคลียร์แล้วครับ
Go! Go!
โอเคโกโก้นะครับไป เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนปืน
He's setting the smoke!
จะไปไหนไปไหนน้อง ไปได้หรอโอเค โอเคนะครับ
No!
ไปไหนไปไหน เอาอีกละเอาอีกละ บึ้มนะครับไม่แน่อ๋อทำแบบสัญลักษณ์ไว้ทิ้งระเบิดนะครับ สัญลักษณ์ไว้ทิ้งระเบิด เราจะออกไปยังไงไปยังไง
Incoming tank!
อ๋อทางนี้มันออกไปได้ไป ไปก่อนเฮ้ย
Get down there and get some smoke on that tank!
sniper เห็นไหม ครับ เฮ้ย นี่นะ ครับ โอ้โห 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 ต่อนะครับแม่โอ้ย นี่นี่ต้องย่อหน่อยสายย่อ นะครับ ตายแล้ว นี่นะฮะ โอเค โอ้โห ไหนไหน อ๋ออยู่ตรงไหนอ๋อนั่นไง งั้นเราเปลี่ยนปืนดีกว่า ใช้ sniper โอ้ย อืมอืม อืมโอเคเรียบร้อย เอาไงเอาไงเอาไง ทำไงดีทำไงดี รู้แล้วต้องทำยังไงครับต้องเข้าไปวางระเบิดตรงนี้ ไม่ใช่วางระเบิดทำสัญลักษณ์ให้ ตรง นี่ เกือบตายละเกือบตายละนิดเดียว อ่าไม่เป็นไรพี่อ่ะ เอานี่ไปกินซะ บึ้มครับโอ้โห ตี sniper sniper เนี่ยคือคน sniper ยิงหัวถูกไหมถูกไหมถูกไหม เฮ้ย อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้โอเค อะไรเนี่ยอะไรอีก โอ้นั่นไงนั่นไง เดี๋ยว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  เดี๋ยวตามเพื่อนๆไปนะครับ ไปต่อครับทางนี้ไปไปไป ไปใช่ไหมได้สิ ได้
There are Germans around the corner.
นะครับปื๊ด <coughs> ปาไปเลยครับแม่แล้วก็ยิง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 ตาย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  นี่นี่ยิง ไม่ค่อยเล็งนะครับ นี่ตายเรียบร้อยตายฮะ ต้องใช้กระสุนอย่าง ประหยัดหน่อยนะครับเพราะว่ากระสุนเริ่มไม่มีแล้ว อยู่แล้วเนี่ย ไปไหนต่อทางนี้ใช่ไหมนี่ โอเค checkpoint โอ้
Field command stopped shelling this place.
รู้รู้รู้อยู่รู้อยู่ต้องทำอะไร
There's a document inside with the top brass wants captured intact.
ต้องทำ อะไรต้องวางระเบิดตรงนี้ โอเค แล้วก็
First, we have to take care of that tank. Put a satchel charge on it so we can advance.
โอ้ไป อย่างนี้อย่างนี้ ระเบิดแจกมัน วิ่งไปรอบเลย นี่ วาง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  แล้วก็ ตูมเลยนะครับ
Find the documents!
โอเคโอเค นี่นี่ไม่ใช่นี่ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีระเบิด ก็ปาระเบิดมาให้ด้วย นี่ ค่อยๆเล็งนะครับ อ้าวหมดซะละ ยังไงวะเนี่ย โอเคโอเค โอเคนะครับเข้าไปข้างใน มีปืนให้เก็บไหม ไม่มี มีมี ไม่รู้เหมือนกัน มีเปล่าอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมี มีระเบิดนะครับปะ แล้ว อ๋อโอเคนี่ นี่ นี่เอาสิเอาสิโอ้ให้ปืนมา ให้ปืนให้ระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนปืนหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับโอ้โหได้มา เยอะเลย จัดไปพี่ โอ้ยตายตายตาย บึ้มนะครับ ตรงไหนตรงไหน ตรงไหนโอ้โหตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนต่อครับ ตามเข้าไป เฮ้ยนี่โอเคโอ้โห ตายเลย โอเคนี่ ไปเลย ตามไปเรื่อยๆนะครับมันต้องมีแหละ โอเค checkpoint นะครับ โอ้มามาแล้วนี่นะครับยิงยิงยิง ตรงไหนมันยิงตรงไหน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเค ขยันเข้ามาเหลือเกิน โอเคไป กระสีนะครับ ไปไหนต่อตรงนี้นะครับตรงนี้ ต้องใช้ sniper นะ เปี้ยงนะฮะเอ้ย sniper นะครับเปี้ยงนะครับโอ้โห เปี้ยงนะฮะโอเค ไปไหน เปี้ยงโอ้ย กระสุนเป็นสีฟ้าปลา sniper อย่างนี้ก็ได้ โอ้ยมีนี้ด้วย โอ้ย ข้างล่างนะยิงไม่ได้ต้องยิงบน เดี๋ยว นี่ตายซะ ตายซะ เอ้ นี่โอ้โห เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไปต่อครับไปต่อ โอเคทางไหนทางไหน อ่าทางไหนอ่าทางนี้เอ้ยโอ้โห อืมเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงก่อน ตายก่อนนะครับ โอเคไปไปต่อแล้วเฮ้ยนี่นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีอะไรนะเขาจะให้เราขโมยเอกสารอะไรสักอย่างนะครับ เอาไปบุกเดี่ยวเลย โอเคโอเคโอเค ตรงไหนต่อ โอเคเราเข้าไปบุกเดี่ยวเลย นี่นะฮะบุกเดี่ยวเลย อาจจะไม่นี่นี่ไม่ให้ตั้งตัวนะครับ เดี๋ยว เข้าไปเอ้ยจะโอ้โหนี่นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ โอเคเราได้เอกสารมาละ ทีนี้เราต้องไปไหน
We gotta get the hell out of here before it all comes down on us!
ใช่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  เราต้องออกไปนะครับ ออกไปเร็ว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 โอ้โหมันจะระเบิดแล้ว มันจะระเบิดแล้วไปแล้วมีเวลาให้เรานะครับเห็นไหมโอกาสเครื่องบินจะมาทิ้งระเบิดตรงนี้มันเสียหายอยู่นะครับ รีบไปดีกว่าไม่สนใจแล้วไอ้พวกเนี้ยไม่เอาละ ไปไปเร็ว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 เวลามี ไปครับไปต่อไปต่อ โอเคเรามาอยู่รวมๆกันตรงนี้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆพวกเรา อ่าโอเค ถูกถล่มนะครับเรียบร้อย เราได้ข้อมูลได้เอกสารมานะครับ รอให้เครื่องบินทิ้งระเบิดทำหน้าที่ของมันนะครับบึ้มบึ้มบึ้มนะครับ อืม อืม โอ้มาเอาไปตรงนี้เลยโอ้โหเนี่ยไหม้แล้วนะครับ โอ้มีทหารออกมานิดนึง นี่นะครับออกมานิดนึงนะครับ โอเค
Good work, men. I hope those papers are worth the trouble.
เป็นไงเพื่อน อ๋อโอเค
Establish a perimeter and mop up any stragglers.
อือ
Someone get a call into H Q to stop that shelling.
อื ม
Yes, sir!
โอเคนะครับ อ่าภารกิจนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับจบเรียบร้อยนะครับ อ่า โอเคกด X นะครับ โอเคครับสำหรับด่านนี้นะครับ ด่านอ่าแคนาดานะครับ อ่าแล้วก็สำหรับไอ้ด่านเนี้ยด่าน วูเซเรสอะไรสักอย่าง <laughs> เรียกชื่อยาก แล้วก็ด่านต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่ เก้า นะครับ ชื่อ อ่า Slow Dump นะครับเดี๋ยวผมออกก่อนแล้วกันนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ Call of Duty นะครับ Road to Victory จะมีอีก stage หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเล่นผ่าน stage ไปแล้ว ก็ stage แคนาดานี่ก็จะมีอีกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีอีกประมาณสอง stage นะครับ แล้วก็เราก็จะจบเกมนี้ด้วย stage ที่ชื่อว่า Green อ่าบริบริเทียนะครับอ่าอันนี้ stage แคนาดาเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามอ่าผม cast เกมนี้เนาะ Call of Duty Road to Victory มาตลอดนะครับ เป็นเกมช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ทางฝั่งเราก็เป็นฝั่งอเมริกานี่แหละนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ รับชมมาตั้งแต่ต้นเลย อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปนะครับ ขอเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ขอเพื่อนๆที่ดู เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ก็เพื่อที่จะผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Call of Duty Road to Victory อี พี ที่ แปด นะครับ ก็ขอตัวทุกท่านลาไปก่อน สวัสดีครับ